สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสร้างบ้านที่สูงที่สุดในเกม Minecraft กันนะครับเพื่อนๆอ่ะในการที่ผมครับจะต่อบล็อกนะฮะจากจุดตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงบนฟ้าสุดฟ้าไกลนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับผมมาต่อทีละบล็อกอย่างนี้ฮะ ไปเรื่อยๆครับผม อย่าหยุดฮะไปเรื่อยๆไปเลยครับตอนนี้สูงมาระดับหนึ่งแล้วขึ้นไปเรื่อยๆให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ ไปกันยาวๆครับตอนนี้โอ้ยไวเหมือนกันนะครับโอ้โหสูงมากแล้วนะครับตอนนี้ เราสามารถตกไปได้ทุกเมื่อเลยครับตอนนี้โว้จะถึงก้อนเมฆแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเสียวว่ะสูงจริงๆครับตอนนี้ ขึ้นมาอีกฮะมาครับมาเรื่อยๆโอ้โหเพื่อนๆครับสูงมากครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับถึงก้อนเมฆแล้วเราสามารถแตะก้อนเมฆได้แล้วตอนนี้อุ้ยเพื่อนๆก้อนเมฆอยู่หน้าเราครับเราอยู่ระดับเดียวกับก้อนเมฆแล้วตอนนี้ครับผมเราเริ่มจะไม่เห็นพื้นดินด้านล่างแล้วนะครับเห็นภูเขา ที่สูงที่สุดคือตรงนี้นะครับผมเราขึ้นไปอีกหน่อยก็จะไม่เห็นอะไรแล้วไปครับขึ้นไปอีกครับ เริ่มแล้วครับเริ่มทุกอย่างจะไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้บล็อกนะครับผมไม่สามารถสร้างต่อได้แล้วนะครับผมมันถูกจำกัดไว้ที่สามร้อยสิบเก้าบล็อกนั่นเองโอเคงั้นเราต้องสร้างตรงนี้เป็นหลังคาครับตรงนี้ต้องเป็นหลังคาสร้างไว้ก่อนแล้วเราก็จะลง ลงมาตรงนี้ครับบ้านเราไม่ต้องใหญ่มากนะโอเคงั้นตรงนี้จะเป็นพื้นดินครับข้างบนนั่นคือหลังคาบ้านของเราอ่าประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องใหญ่มากนะบ้านแค่แบบว่าให้เห็นวิวอะไรเยอะๆพอนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้พื้นบ้านมาแล้วข้างบนจะเป็นหลังคานะ เราจะมีรั้วตรงนี้เป็นแบบว่าเอาไว้ชมวิวปุ๊บอ่า แบบนี้เดี๋ยวบ้านเรามันจะน้อยไปนะครับ นี่มีตรงนี้พอ รอบบ้าน ปึ๊บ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 นี่ครับบ้านเราเรียบๆนะครับไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายอันนี้ชั้นแรกชั้นแรก เดี๋ยวต้องมีชั้นสองเลยนะครับน่าจะพอนะสองชั้นจนถึงหลังคานะครับ ไม่ได้วัดไม่ได้อะไรเลย กะระยะด้วยสายตาอันนี้ต้องเป็นประตูแล้วล่ะนะครับให้ประตูอยู่นี้เลยแล้วกันนี่ครับประตูของเราแล้วก็แป้นเหยียบนะฮะ แบบนี้ปะเออ นี่ เริ่มเป็นบ้านขึ้นมาแล้วนะครับมีกระจกสีเขียวด้วยเอ้ยแบบนี้ ชอบสีเขียวนะ ว้าว โอ้โหสวยงามมาก บ้านเราจะไม่ให้มันทึบนะครับให้มันแบบว่าเห็นนะครับบรรยากาศบนท้องฟ้าแบบนี้เลย ฟึบฟึบฟึบเอาเป็นสีเขียวให้หมดนี่โอ้โหสวยมันเนี่ยสวยนะนี่มีกระจกตรงนี้เอ้ยอันนี้เดี๋ยวยุงเข้าต้องเป็นกระจกบล็อกสี่เหลี่ยมมาเป็นกระจกใสแล้วกันเนาะอุ้ยมันมืดแล้วหรอไม่มองไม่เห็นอะไรเลยข้างล่างอุ้ยเห็นอยู่นะครับนี่ว้าวเห็นพื้นดินเราขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะติดทอชก่อนดีกว่า มันมืดนี่ครับบันไดติดตรงไหนดีวะให้ขึ้นชั้นสองได้นี่เออแล้วก็แบบนี้ไหมปึ๊บอ่าได้แล้วครับผมนี่ฮะบันไดของเราอุดรูไว้ก็ได้แต่ว่าตรงนี้เป็นช่องไว้นะครับอ่า นี่ครับชั้นสองของเรา ว้าวนี่เอ้ยหลังคามันได้แค่นี้อ่ะหัวเราก็จะติดไปเลยนะอารมณ์เป็นเหมือนห้องใต้หลังคาก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราจะมาปูพื้นตรงนี้นะครับ คิดถูกแล้วที่มาสร้างบ้านลอยฟ้าบนนี้ เฮ้ยลอยฟ้าไม่มีรอหัน เฮ้ยลงได้ไหมเนี่ย เอาหัวติดงั้นก็ต้องเป็นช่องนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้ อ่า แบบนี้ เอ้ยเยี่ยม หัวเรามันจะติดหลังคาไปนะนี่คือหลังคาเรานะครับ เราไม่สามารถสร้างบล็อกขึ้นไปได้แล้ว นี่บินให้ดู งั้นเราก็จะมาสร้างเป็นหลังคากันเลยแล้วกันนะ หรือว่าจริงๆเราไม่ต้องเป็นหลังคาก็ได้ไหม เอาเป็นแบบชั้นลอยดูดาวดีไหมรั้วไว้อย่างนี้ เออเว้ย เป็นรั้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวยุงมันเข้าบ้านว่ะ เราต้องสร้างเป็นเป็นห้องเดินออกมาแล้วก็ได้เนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราสร้างโครงตรงนี้ไว้ก่อน อ่า แบบนี้ฮะ แจ๋วเลย อันตรายมากอ่ะปักทอดไว้ อันนี้หนึ่งอัน โอเค นี่ครับ แบบนี้เลย นี่แจ๋วมาก แล้วก็มีกระจกหน่อยเนาะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะเราปึ๊บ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  ไม้มันคนละอันหนึ่งกันดีกว่า ไม่เป็นไร ดูดิ โอ้โห เราติดตรงนี้ไว้ได้ไหม โป๊ะ แล้วตรงนี้ก็เห็นให้เต็มพิกัดเลย เห็นดาว เห็นเดล หลังคาเรา หลังคาเราเป็นแบบว่ากระจกเลยไหมเพื่อนๆ ก็ได้นะ นี่ โอ้โห สีชมพูเลยกระจก ดูดาวนะครับ บ้านแล้วแบบปลอดโปร่งมากอะ่ะ โคตรดี อยากมีบ้านแบบนี้วะ โป๊ะ นี่เลยครับ ประตูอย่างเฟี้ยว โป๊ะ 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 แบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นรั้วนี่แหละ เป็นรั้วอ่ะสีนี้แล้วกัน เป็นรั้วแบบนี้ โป๊ะ ฮะ สวย อันนี้แบบสร้างแบบเร่งรีบเลยนะเนี่ย แล้วตรงนี้เป็นอะไรดีอะแล้วก็วางได้ปะกระถางต้นไม้เลยนี่ครับ โอ้โห โต๊ะดินเนอร์ น่ารักกุ้งกิ้งนะ แต่เราอยู่คนเดียวจะไปชวนใครมาดินเนอร์วะ โอ้ย นี่เลยติด lantern ตรงนี้ โอ้โห เหมาะเหม่งมาก ไม่ต้องมีละทอช นี่เลย <laughs> อารมณ์แบบตกแต่งบ้านเหมือน The Sims มีอะไรเตียงนอน หุ้ย เตียงนอนชอบเตียงสีเขียว ชอบสีเขียว เรากะจะให้ข้างบนเอาเป็นห้องนอน ซึ่งมันก็ได้นะ <laughs> แบบเนี้ย เพราะว่ายังไงบ้านเราก็ไม่มีใครมาอยู่แล้ว หรือจะนอนนอกบ้านดี เอ๊ะ บ้าไปแล้ว จริงๆนอนตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยให้เป็นห้องนอนไปข้างล่างนะครับ เราจะใส่กระถางต้นไม้นะครับผม นี่ <laughs> นอนได้อย่างตอนเช้าแล้วนี่วะนี่เลยเอาไว้เก็บของนะครับ ตรงนี้ เน้นประโยชน์ใช้สอย เราก็ต้องตกแต่งบ้านด้วยนะ อย่าลืม เฮ้ยเหมือนเล่น The Sims เลย อารมณ์แบบแต่งบ้านแบบ The Sims บ้างมาเรามาติดหน้าบ้านว่าเป็นบ้านของเราอุ้ยมองไม่เห็นเลยอันเนี้ย ใช้สีเดิมดีกว่า มาเรามาตั้งชื่อบ้านเราครับผม เป็น Silver Sky House อ่า บ้าน Silver Sky House บ้านของเรา เดี๋ยวนี้เราเอาไว้ปลูกข้าวดีกว่าไหมปลูกข้าวนะครับ อ่า ใช่แล้ว ได้นานเน่เลย เราก็จะปลูกข้าวตรงนี้ แล้วมีข้าวกินนะ ไว้ทำขนมปังกินได้ และนี่คือบ้านที่เสร็จแล้วนะฮะ สวยหรือเปล่า ตกแต่งก็ยังไม่เสร็จนะ เราเน้นแบบลวกๆนะฮะ โอ้โห บ้านสูงมากเลย ถ้าเกิดเราจะขึ้นมาเราต้องเหาะมา หรือไม่ก็ต้องติดบันได นะครับติดติดบันไดตรงเนี้ยหรือไม่ก็ปล่อยให้น้ำมาล่วงลงมาแล้วเราก็ลงลงน้ำถ้าเกิดเราอยากจะลงไปข้างล่างใช่ไหมนี่ผมทำตรงนี้ให้แล้ว นะครับทุบบล็อกข้างล่างออกแล้วน้ำมันก็จะลงไปแบบนี้ เนี่ยครับ นี่เราก็ลงมาแบบนี้ได้เลย ลงมาพื้นดินนะครับโอ้มีปลาด้วยเหรอ เฮ้ย มีปลาด้วยปลามันจะขึ้นมาหรือมันว่ายเฉยๆนะเฮ้ยแล้วตอนนี้บ้านของผมก็กลายเป็นบ้านลอยฟ้าของจริงแล้วทุบเสาออกหมดแล้ว <laughs> ไม่มีเสาแล้วครับเฮ้ยก็สวยอยู่นะไม่ได้ตั้งใจสร้างนะครับเนี่ยอารมณ์แบบบ้านลอยฟ้ามีระเบียงนะครับโอ้โหผมชอบตรงนี้มากเลยวะเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเป็น